สวัสดีค่ะ คุณแม่ขา Channel โดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาทักทายกันอีกแล้วนะคะ กับวันที่อากาศหนาวๆยามบ่ายแบบนี้ค่ะนะคะ ความตั้งใจแรกของแม่นุชก็คือจะพาเพื่อนๆไปเดินตลาดนัดคริสต์มาสนะคะ แต่พอดีว่าร้านค้าเนี่ยอยู่ในตัวอาคารแล้วคนค่อนข้างเยอะเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด แม่นุชก็เลยเปลี่ยนแผนค่ะ พาเพื่อนๆเดินเที่ยวชมบริเวณนี้ บริเวณรอบ Aløen ที่เป็นโรงงานเก่าไปก่อนค่ะนะคะ นี่ วันนี้คือโชคดีมากเลยค่ะ มาเที่ยวแล้วเจอครอบครัวหงส์เนาะ นี่สองสาวของแม่นุชค่ะนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นบ้านเจ้าของพื้นที่หรือว่าเจ้าของโรงงานเก่าที่นี่ค่ะ ที่เปิดให้เป็นมิวเซียมเนาะ นี่เลยค่ะกับวันนี้เนาะ ที่อากาศดีๆแบบนี้ค่ะ พออากาศดีๆแบบนี้ก็จะหนาวนะคะ บรรยากาศตอนบ่ายสามกับอากาศลบสามองศานะคะ นี่ ต้นไม้ใบไม้ตอนนี้ก็ร่วงหล่นร่วงโรยไปหมดแล้วค่ะนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะที่เมืองเบอร์เกนนอร์เวย์นะคะ ออกไปไหนมาไหนสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือหน้ากากอนามัยแบบนี้แหละนะคะ ช่วงนี้เนาะค่ะ พาสองสาวออกมาวิ่งเล่นค่ะ ก็ไม่ได้เข้าไปตลาดนัดคริสต์มาสอะไรหรอกนะคะ เพราะว่าคนเยอะ แม่นุชก็แอบมีความกลัวอยู่นิดๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือค่ะ ถ้าเพื่อนๆจำได้จากคลิปเก่าที่แม่นุชเคยลงไว้นะคะ เคยพามาให้อาหารเป็ดที่นี่ค่ะนะคะ แต่คลิปนั้นต้นไม้ใบไม้ยังเขียวอยู่นี่ นกเป็ดน้ำแล้วก็ฝูงหงส์นะคะ สำหรับวันนี้เนาะที่แม่นุชพามาเที่ยวค่ะนะคะ โชคดีที่วันนี้มาแล้วอากาศดีแล้วเจอกับครอบครัวหงส์ หงส์ก็จะเป็นสัญลักษณ์แทนความรักเนาะ ชอบอาศัยอยู่กันเป็นครอบครัวนี่ สองสาวกับคุณป๊าป๊านั่นเองค่ะ กับวันหนาวๆแบบนี้เนาะ อากาศหนาวมากเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็คนค่อนข้างเยอะนะคะ สำหรับที่นี่เนาะ แม่นุชเก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ พาเที่ยวนอร์เวย์อีกหนึ่งวันนะคะ สำหรับวันนี้แม่นุชฝากไว้นะคะ สำหรับช่องคุณแม่ขา Channel ค่ะ แวะเข้ามาแนะนำติชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ บายค่ะ บาย